สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Voice News ฉลาดคิดฉลาดใช้ชีวิตค่ะ
ศาลให้ประกันสรยุทธสุทัศนจินดาและพวกคนละ2 ล้านบาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศและรายงานตัวต่อศาลทุก30 วัน
สภากลาโหมเห็นชอบร่างยุทธศาสตร์ไซเบอร์ ตั้งหน่วยงานกลางจับมือฝ่ายความมั่นคง ป้องกันการแทรกแซง สร้างความไม่สงบในโลกออนไลน์
วันนี้ศาลชั้นต้นได้มีการอ่านคำพิพากษานะครับกรณีคดีของบริษัทไร่ส้มมีการโฆษณาเกินเวลาในรายการคุยคุยข่าวสมัยที่อยู่กับอสมทนะครับโดยล่าสุดนั้นนายสรยุทธสุทัศนจินดายอมรับคำตัดสินของศาลว่าเป็นไปตามกระบวนการหลังศาลตัดสินจำคุกเขา13 ปีนะครับก่อนที่จะได้รับการประกันตัววงเงิน2 ล้านบาท